สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่ คืออนาคตของ SUV ระดับพรีเมียมที่ BMW ตั้งใจสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน BMW X8 รุ่นปี 2026 คือรถที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะระดับสูงเข้าไว้ในคันเดียว มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ แต่เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าความสมบูรณ์แบบของ BMW สามารถไปได้ไกลแค่ไหน ตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ของ BMW X8 ก็สร้างความโดดเด่นในทันที มาพร้อมไฟเรืองแสงรอบขอบกระจังที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวในยามค่ำคืน ไฟหน้าแบบเลเซอร์ LED ดีไซน์เรียวยาวคมชัด ช่วยเสริมความดุดัน และยังให้ความสว่างสูงแต่ประหยัดพลังงาน เส้นฝากระโปรงหน้าที่สลักอย่างมีมิติ ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ และกันชนหน้าทรงสปอร์ต บ่งบอกถึงพลังแฝงภายใต้ฝากระโปรงอย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านข้าง เส้นสายของ X8 ลื่นไหลแบบคูเป้ แต่ยังคงความโอ่อ่าในแบบ SUV แท้ทรู หลังคาลาดลงอย่างสง่างาม ไปบรรจบกับท้ายรถที่ยกสูงและกล้ามเนื้อแน่น ล้อขนาดใหญ่กว่า 22 นิ้ว ซ่อนอยู่ในซุ้มล้อทรงบึกบึนทำให้รถดูทรงพลังราวกับพร้อมพุ่งทะยานอยู่ตลอดเวลา มือจับประตูแบบฝังเรียบเข้ากับตัวถัง ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย ส่วนกระจกด้านข้าง มีขอบโครเมียมตัดกับสีตัวถัง เพิ่มมิติความพรีเมียม ด้านท้าย BMW X8 2026 มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นยาว ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกกว้างขวาง ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อคุณเดินเข้าใกล้ ระบบกันชนหลังออกแบบให้เรียบหรู แต่ยังซ่อนปลายท่อไอเสียขนาดใหญ่ไว้ในดีไซน์ที่ดูสะอาดตา เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกอีกใบ BMW ใช้วัสดุที่ดีที่สุดเท่าที่มีในรถระดับนี้ หนังแท้เนื้อนุ่ม ผสานกับไม้แท้และคาร์บอนไฟเบอร์ สร้างความหรูแบบสปอร์ต พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่จับถนัดมือ และหน้าจอโค้งยาวขนาดใหญ่ ที่รวมจอผู้ขับ และจอระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในคันเดียวกัน ใช้ระบบปฏิบัติการ BMW Operating System รุ่นล่าสุด รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ภาษา และการสัมผัสได้อย่างชาญฉลาด แสงไฟ ambient รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้มากกว่า 15 สี พร้อมระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ 4 โซน และระบบกรองอากาศระดับนาโน ทำให้ภายในเงียบสงบและสะอาดบริสุทธิ์เสมอ เบาะนั่งคู่หน้าและหลังเป็นแบบไฟฟ้า พร้อมระบบนวดและระบายอากาศ เพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ด้านหลังยังมีจอแสดงผลสำหรับผู้โดยสาร พร้อมระบบความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือครอบครัวที่ต้องการความสบายระดับโรงแรม 5 ดาวบนท้องถนน ในส่วนของเทคโนโลยีการขับขี่ BMW X8 2026 ได้รับการติดตั้งระบบช่วยเหลือขั้นสูงมากมาย เช่น ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติ รุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบ Vision Drive ที่สามารถฉายภาพสภาพถนนจริง ขึ้นบนกระจกหน้าแบบ Head Up Display ในมุมมองเสมือนจริง เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะ นี่คือจุดที่ BMW ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขุมพลังของ X8 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ความจุ 4.4 ลิตร ทำงานร่วมกับระบบไฮบริด ให้กำลังสูงสุดกว่า 640 แรงม้า แรงบิดมากกว่า 800 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่กระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำ ผลลัพธ์คืออัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาประมาณ 3.8 วินาที ซึ่งเร็วเทียบเท่ารถสปอร์ตระดับซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว ช่วงล่างของ X8 ใช้ระบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบเบรกขนาดใหญ่ และพวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำราวกับรถซีดาน นอกจากความแรงแล้ว X8 ยังให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพและสิ่งแวดล้อม ระบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยไอเสีย และเพิ่มระยะทางการขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้มากกว่า 60 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมืองโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย สำหรับราคา แม้ BMW ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าในตลาดโลกจะเริ่มต้นราว 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5.5 ล้านบาทไทย ก่อนภาษีและออปชั่นเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนว่าราคาในประเทศไทยอาจสูงถึงกว่า 10 ล้านบาท เนื่องจากภาษีนำเข้าและค่าตกแต่งพิเศษ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือสุดยอด SUV ที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ ความแรง และความหรูหราที่หาใครเทียบได้ยาก สรุปแล้ว BMW X8 2026 คือการยกระดับคำว่า SUV หรูไปอีกขั้น มันคือรถที่รวมความดุดันของเครื่องยนต์ V8 เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมากกว่าคำว่ารถยนต์ ต้องการสัญลักษณ์ของสถานะ และรสนิยมที่เหนือระดับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ BMW X8 รุ่นใหม่นี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Zone เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดหรูจากทั่วโลก ทั้งซุปเปอร์คาร์ รถไฟฟ้า และเทคโนโลยีแห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมครับ ขับขี่อย่างปลอดภัย และให้ความหรูอยู่